สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูชาญณรงค์เพิ่มนะครับ ในคลิปนี้เราจะยังอยู่กันในเนื้อหาบทที่ 6 เรื่องปริมาณสัมพันธ์นะครับ แต่เนื้อหาที่เราจะเรียนรู้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ สำหรับหัวข้อ 6.3 นี้เราจะได้ศึกษาเนื้อหาเกี่ยวกับ การคำนวณปริมาณสารในปฏิกิริยาเคมีนะครับ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 4 หัวข้อนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับเราได้ศึกษาเกี่ยวกับหัวข้อ 6.3.1 การคำนวณปริมาณสารที่เกี่ยวข้องกับมวลไปแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาศึกษาหัวข้อที่ 6.3.2 นะครับการคำนวณปริมาณสารที่เกี่ยวข้องกับความเข้มข้นนะครับ ปฏิกิริยาเคมีหลายชนิดอยู่ในรูปของสารละลายนะครับ สารที่ทำปฏิกิริยากันก็คือตัวละลายนะครับ โดยปริมาณของตัวละลายในสารละลายแสดงในรูปของความเข้มข้น ซึ่งก็มีอยู่ด้วยกันหลายหน่วยนะครับ นิยมใช้หน่วยโมลาร์หรือโมลต่อลิตรนะครับ เนื่องจากมีความสัมพันธ์กับจำนวนโมลโดยตรง จึงสามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนโมลของสารในสมการเคมีกับหน่วยความเข้มข้นของสารละลายได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการคำนวณปริมาณสารที่เกี่ยวข้องกับความเข้มข้นนะครับ สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ปริมาตร 50.0 มิลลิลิตรนะครับทำปฏิกิริยาพอดีกับสารละลายกรดซัลฟูริกเข้มข้น 0.200 โมลต่อลิตรนะครับ ปริมาตร 12.4 มิลลิลิตรนะครับ สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์มีความเข้มข้นกี่โมลต่อลิตรนะครับ กำหนดปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นเป็นดังนี้นะครับ สำหรับแนวคิดของตัวอย่างนี้นะครับ เราจะใช้ปริมาตรและความเข้มข้นของกรดซัลฟูริกที่โจทย์กำหนดนะครับ เพื่อหาจำนวนโมลของกรดซัลฟูริก จากนั้นก็ใช้สมการเคมีเพื่อหาจำนวนโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ แล้วหาความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์จากปริมาตรที่โจทย์กำหนดดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ พิจารณาสมการเคมีว่าดุลหรือยังนะครับ ก็จะเห็นว่าจากโจทย์สมการยังไม่ดุลนะครับ แล้วก็ทำการดุลสมการเคมีนะครับ ตามนี้นะครับ ขั้นตอนที่2นะครับเราก็ทำการระบุ factor เปลี่ยนหน่วยที่จะใช้นะครับ เริ่มต้นนะครับ เราจะต้องหาจำนวนโมลของกรดซัลฟูริกก่อนนะครับ จากปริมาตรของสารละลายและความเข้มข้นของสารละลายนะครับ แต่ปริมาตรที่โจทย์กำหนดให้ มีหน่วยเป็นมิลลิลิตรนะครับ ดังนั้นเราต้องใช้ factor 1 ลิตรของสารละลายกรดซัลฟูริกนะครับ ส่วนด้วย 1,000 มิลลิลิตรของสารละลายกรดซัลฟูริกนะครับ เพื่อเปลี่ยนหน่วยสารละลายให้เป็นลิตรก่อนนะครับ จากนั้นก็จะใช้ factor จากความเข้มข้นก็คือ 0.200 โมลของกรดซัลฟูริกนะครับ ส่วนด้วย 1 ลิตรของสารละลายกรดซัลฟูริกนะครับ สังเกตนะครับว่าเราจะหาจำนวนโมลของกรดซัลฟูริกนะครับ ดังนั้นจึงให้ 0.200 โมลกรดซัลฟูริกอยู่ด้านบนนะครับ และต่อมานะครับ เราต้องเปลี่ยนโมลของกรดซัลฟูริกให้เป็นโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ โดยอาศัยความสัมพันธ์ตามสมการเคมีก็คือ อัตราส่วนโดยโมลของกรดซัลฟูริกต่อโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับเป็น1:2นะครับ ดังนั้น factor ที่ใช้นะครับก็คือ 2 โมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ส่วนด้วย 1 โมลของกรดซัลฟูริกนะครับ และสุดท้ายนะครับ เราจะหาความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์จากจำนวนโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่คำนวณได้นะครับ กับปริมาตรของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่โจทย์กำหนดให้นะครับ ซึ่งโจทย์กำหนดปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์เท่ากับ 50.0 มิลลิลิตรนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นลิตรนะครับ โดยใช้2 factor นี้นะครับ ขั้นที่3นะครับ การคำนวณความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ โจทย์กำหนดปริมาตรของสารละลายกรดซัลฟูริกมาให้เท่ากับ 12.4 มิลลิลิตรนะครับทำให้ปริมาตรของกรดซัลฟูริกอยู่ในหน่วยลิตรนะครับ นั่นก็คือคูณด้วย factor นี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็คูณด้วยความเข้มข้นของกรดซัลฟูริกที่โจทย์กำหนด ซึ่งจะได้จำนวนโมลของกรดซัลฟูริกนะครับ และจากนั้นนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนโมลของกรดซัลฟูริกเป็นโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ โดยใช้ความสัมพันธ์ตามสมการเคมีนะครับ ซึ่งอัตราส่วนโดยโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ต่อกรดซัลฟูริกก็คือ2 ต่อ 1นะครับ จากนั้นเราก็นำมาคูณเพื่อให้อยู่ในรูปของโมลโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ จากนั้นก็นำมาทำให้อยู่ในรูปของความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ซึ่งโจทย์กำหนดไว้ว่าใช้สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ 50.0 มิลลิลิตรนะครับ เราก็คูณด้วย factor ตัวนี้นะครับ โดยให้มิลลิลิตรของสารละลายอยู่ด้านล่างตามความสัมพันธ์ของหน่วยความเข้มข้นนะครับ แต่นักเรียนจะเห็นว่าปริมาตรของสารละลายยังเป็นมิลลิลิตรอยู่นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นลิตรนะครับ โดยคูณกับ factor นี้นะครับ ซึ่งเมื่อคำนวณออกมาแล้วนะครับ จะได้ความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เท่ากับ 9.92 คูณ 10 กำลังลบ 2 โมลต่อลิตรนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการหาความเข้มข้นและมวลของสารหลายชนิดกันนะครับ สำหรับตัวอย่างนี้นะครับปฏิกิริยาเคมีต่อไปนี้นะครับดังสมการนี้ ถ้าใช้โพแทสเซียมไอโอไดด์เข้มข้น 0.50 โมลต่อลิตรนะครับปริมาตร 4.0 มิลลิลิตร ทำปฏิกิริยาพอดีกับสารละลาย lead 2 ไนเตรต ปริมาตร 1.0 มิลลิลิตรนะครับ จงคำนวณความเข้มข้นของสารละลาย lead 2 ไนเตรตที่ใช้ครับ ข้อ 2 หามวลของ lead 2 ไอโอไดด์ที่เกิดขึ้นนะครับ เรามาดูข้อ 1 นะครับ ข้อ 1 หาความเข้มข้นของสารละลาย lead 2 ไนเตรตที่ใช้นะครับ สำหรับข้อนี้นะครับ แนวคิดก็คือใช้ปริมาตรและความเข้มข้นของโพแทสเซียมไอโอไดด์ที่โจทย์กำหนดนะครับ เพื่อหาจำนวนโมลของโพแทสเซียมไอโอไดด์นะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้สมการเคมีเพื่อหาจำนวนโมลของ lead 2 ไนเตรตนะครับ แล้วหาความเข้มข้นของ lead 2 ไนเตรตจากปริมาตรที่โจทย์กำหนดนะครับ และจากแนวคิดนี้นะครับก็จะช่วยให้นักเรียนระบุ factor เป็นหน่วยที่จะใช้ในแต่ละขั้นได้นะครับ ตามแนวทางที่ครูได้เคยสอนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับจึงค่อยนำ factor เปลี่ยนหน่วยในแต่ละขั้นตอนมาใช้ในการคำนวณนะครับ สำหรับขั้นตอนที่1นะครับก็พิจารณาสมการเคมีว่าดุลหรือยังนะครับ ซึ่งจากโจทย์นะครับสมการเคมีนี้ยังไม่ดุลใช่ไหมครับเราก็ทำการดุลสมการนะครับดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่2นะครับคำนวณหาความเข้มข้นของ lead 2 ไนเตรตนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราต้องหาจำนวนโมลของโพแทสเซียมไอโอไดด์ก่อนนะครับ ซึ่งจะหาได้จากปริมาตรและความเข้มข้นของสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์จากที่โจทย์กำหนดนะครับซึ่งปริมาตรก็คือ 4.0 มิลลิลิตรนะครับ และความเข้มข้นก็คือ 0.50 โมลครับต่อสารละลาย 1 ลิตรหรือ 1,000 มิลลิลิตรนะครับ ซึ่งพอเอามาคูณกันก็จะได้โมลของโพแทสเซียมไอโอไดด์นะครับ ต่อมานะครับ เราก็เปลี่ยนโมลของโพแทสเซียมไอโอไดด์ให้เป็นโมลของ lead 2 ไนเตรตนะครับ โดยอาศัยความสัมพันธ์ตามสมการเคมีนั่นก็คือคูณด้วยอัตราส่วนโดยโมลของ lead 2 ไนเตรต ต่อโพแทสเซียมไอโอไดด์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำมาทำให้อยู่ในรูปของความเข้มข้นของสารละลาย lead 2 ไนเตรตนะครับ ซึ่งโจทย์กำหนดไว้ว่าใช้สารละลาย 1.0 มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็คูณด้วย factor นี้นะครับ โดยให้มิลลิลิตรของสารละลายอยู่ด้านล่างนะครับตามความสัมพันธ์ของหน่วยความเข้มข้นนะครับ แล้วก็คูณด้วย 1,000 มิลลิลิตรส่วน 1 ลิตรนะครับ ก็เพื่อให้ปริมาตรของสารละลายมีหน่วยเป็นลิตรนั่นเองนะครับ ซึ่งพอคำนวณออกมาก็จะได้ความเข้มข้นของ lead 2 ไนเตรตเท่ากับ 1.0 โมลต่อลิตรนะครับ ข้อ 2 หามวลของ lead 2 ไอโอไดด์ที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับข้อนี้นะครับก็มีแนวคิดคือ ใช้ปริมาตรและความเข้มข้นของโพแทสเซียมไอโอไดด์ที่โจทย์กำหนดนะครับ เพื่อหาจำนวนโมลของโพแทสเซียมไอโอไดด์นะครับจากนั้นก็ใช้สมการเคมีเพื่อหาจำนวนโมลของ lead 2 ไอโอไดด์นะครับ แล้วหามวลของ lead 2 ไอโอไดด์ โดยใช้มวลต่อโมลของ lead 2 ไอโอไดด์ดังนี้นะครับ จากนั้นก็คำนวณหามวลของ lead 2 ไอโอไดด์นะครับ การหามวลของ lead 2 ไอโอไดด์ เริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราต้องหาจำนวนโมลของโพแทสเซียมไอโอไดด์ก่อนนะครับ ซึ่งก็หาได้จากปริมาตรและความเข้มข้นของสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์กับที่โจทย์กำหนด ต่อมานะครับ เราจะเปลี่ยนโมลของโพแทสเซียมไอโอไดด์ ให้เป็นโมลของ lead 2 ไอโอไดด์นะครับทำได้อย่างไร ก็โดยอาศัยความสัมพันธ์ตามสมการเคมีนะครับ นั่นก็คือคูณด้วยอัตราส่วนโดยโมลของ lead 2 ไอโอไดด์นะครับต่อโพแทสเซียมไอโอไดด์นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเปลี่ยนโมลของ lead 2 ไอโอไดด์ให้เป็นมวลนะครับ โดยใช้มวลต่อโมลของ lead 2 ไอโอไดด์นะครับ นั่นก็คือ 461.00 กรัมนะครับ ส่วนด้วย 1 โมลนะครับ หลังจากที่คำนวณแล้วนะครับ ก็จะได้มวลของ lead 2 ไอโอไดด์เท่ากับ 0.46 กรัมนะครับ เอาละครับ หลังจากที่นักเรียนได้ลองทำตัวอย่างกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันบ้างนะครับ แอมโมเนียมไฮโดรเจนฟอสเฟต นิยมนำมาใช้ทำส่วนประกอบของปุ๋ยนะครับ ซึ่งสังเคราะห์จากสารละลายแอมโมเนีย และสารละลายกรดฟอสฟอริกนะครับ ถ้าใช้สารละลายแอมโมเนียเข้มข้น 7.4 โมลต่อลิตร ปริมาตร 3.48 ลิตร จะต้องใช้กรดฟอสฟอริกเข้มข้น 12.9 โมลต่อลิตร ปริมาตรกี่ลิตร เดี๋ยวจะให้นักเรียนลองคิดดูก่อนนะครับว่าข้อนี้ทำอย่างไรนะครับ เอาละครับไม่ยากนะครับ คิดว่านักเรียนทุกคนคงทำได้นะครับ สำหรับข้อนี้นะครับ ก็จะมีแนวคิดคือใช้ปริมาตรและความเข้มข้นของแอมโมเนียที่โจทย์กำหนดนะครับ เพื่อหาจำนวนโมลของแอมโมเนีย จากนั้นใช้สมการเคมีเพื่อหาจำนวนโมลของกรดฟอสฟอริกนะครับ แล้วหาปริมาตรของกรดฟอสฟอริก โดยใช้ความเข้มข้นของกรดฟอสฟอริกดังนี้นะครับ ก่อนอื่นก็มาเขียนสมการเคมีก่อนนะครับ แล้วก็เช็คดูว่าสมการเคมีดุลหรือยังนะครับ แล้วก็มาคำนวณหาปริมาตรของกรดฟอสฟอริกนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็หาจำนวนโมลของแอมโมเนียนะครับ จากปริมาตรและความเข้มข้นของแอมโมเนียที่โจทย์กำหนดก็คือ 3.48 ลิตรนะครับ คูณกับความเข้มข้น 7.4 โมลต่อลิตรนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนโมลของแอมโมเนียให้เป็นโมลของกรดฟอสฟอริกนะครับ โดยใช้ความสัมพันธ์ตามสมการเคมีก็คือ อัตราส่วนโดยโมลของฟอสฟอริกต่อแอมโมเนียเป็น 1:2 นะครับ จากนั้นก็หาปริมาตรของกรดฟอสฟอริกโดยใช้ความเข้มข้นของกรดฟอสฟอริก ก็คือ คูณด้วย factor ตัวนี้นะครับ ดังนั้นต้องใช้กรดฟอสฟอริกเข้มข้น 12.9 โมลต่อลิตร ปริมาตร 1.0 ลิตรนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนไปในวันนี้นะครับ ปริมาณของสารในปฏิกิริยาเคมีที่เกี่ยวข้องกับความเข้มข้น สามารถคำนวณได้โดยหาจำนวนโมลของสารที่กำหนดมา แล้วเปลี่ยนให้เป็นจำนวนโมลของสารที่ต้องการโดยอาศัยความสัมพันธ์ตามสมการเคมีที่ดุลแล้ว จากนั้นก็สามารถเปลี่ยนจำนวนโมลของสารที่ต้องการให้อยู่ในรูปมวลหรือความเข้มข้นที่ต้องการได้นะครับสำหรับเนื้อหาการคำนวณปริมาณสารที่เกี่ยวข้องกับความเข้มข้น ในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรขอให้นักเรียนทุกคนคอยติดตามนะครับ ขอบคุณครับ